สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำงานของ emulsiV อีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะพูดถึงรายละเอียดของการทำงานในส่วนต่างๆ ค่ะ ก่อนอื่นเลย ทุกคนคงจำได้ว่าทางด้านซ้ายมือของโปรแกรมเป็นส่วนของคำสั่ง แต่ถ้าเราปิดตรง instructions ไว้ เราจะรู้ได้ยังไงว่ากล่องสีเหลืองสี่กล่องเนี่ย ต้องการให้โปรแกรมทำอะไร ดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึงการแปลงโปรแกรมพื้นฐานกันก่อนค่ะ และนี่ก็คือเค้าโครงคำสั่งของ RISC-V ค่ะ RISC-V มีคำสั่ง หก ชนิด R I S B U J โดยวันนี้จะดู R type เป็นหลักค่ะ R type มีทั้งหมด หก ชุด opcode R D func สาม R S หนึ่ง R S สอง แล้วก็ func เจ็ด ค่ะ รวมเป็น สามสิบสอง บิตค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นคำสั่งที่เราจะมาดูกันภายในวันนี้ค่ะ ทุกคนคงพอจะเดาได้ว่าคำสั่งที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยหมายความว่าอะไรจากชื่อ แต่ว่าถ้าไม่รู้ก็สามารถดูช่องนี้ได้ค่ะ คำสั่งชนิด R-type เนี่ยจะมี opcode เหมือนกันก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อย่างนั้นเราจะแบ่งได้ยังไงว่า อันไหนเป็น add อันไหนเป็น sub เราจะมาดูที่ func สามกับ func เจ็ดกันค่ะ func สามเนี่ยทั้ง add ทั้ง sub มีเป็นเลขศูนย์ สามตัวหมดเลย แต่ว่า func เจ็ดของ add จะเป็นศูนย์ เจ็ดตัว แต่ของ sub จะเป็นเลขฐานสิบหก หรือว่า สองศูนย์ เลขฐานสิบหก หนึ่ง digit เนี่ยมี สี่ บิต โดยที่ก็จะแบ่งเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 นั่นเองค่ะ แต่ว่า func เจ็ดเนี่ยเราต้องการแค่ เจ็ด บิต เราก็ตัดเลขศูนย์ออกหนึ่งตัวกลายเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะ add x สอง x สาม x ห้า โดยที่ R D คือ x สอง R S หนึ่งคือ x สาม R S สองคือ x ห้า ค่ะ คำสั่ง add เนี่ย เราจะนำ R S หนึ่งมาบวกกับ R S สอง แล้วไปเก็บไว้ใน R D ค่ะ โดยที่ func เจ็ด func สาม และ opcode รู้อยู่แล้ว ก็สามารถเขียนลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำเลขต่างๆ มาแปลงเป็นเลขฐานสอง แล้วก็ใส่ไว้ในส่วนของ R S สอง R S หนึ่ง แล้วก็ R D ค่ะ หลังจากแบ่งเสร็จแล้วเราก็สามารถนำเลขต่างๆมารวมกัน โดยที่แบ่งเป็น สี่ ช่วง ช่วงละ แปด บิตค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการแปลงเป็นเลขฐานสิบหก หลังจากแปลงเป็นเลขฐานสิบหกแล้วก็นำมาเรียงจากน้อยไปมาก เพราะว่าตามตารางเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเรียงจากมากไปน้อย แต่เวลาเราเอาใส่ในโปรแกรมต้องเรียงจากน้อยไปมากค่ะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ ถัดไปเป็นคำสั่ง sub นะคะ หรือว่า subtract sub x เจ็ด x เจ็ด x สี่ R D คือ x เจ็ด ค่ะ R S หนึ่ง คือ x เจ็ด R S สอง คือ x สี่ คำสั่งนี้ก็คล้ายๆกับคำสั่ง add ค่ะ เราจะนำ R S หนึ่ง มาลบ R S สอง แล้วเก็บไว้ใน R D ค่ะ func เจ็ด func สาม opcode รู้อยู่แล้วก็สามารถเขียนได้เลยค่ะ เมื่อแปลงเลขฐาน สิบ เป็นเลขฐาน สอง แล้วก็เขียนลงมาปุ๊บ แบ่งช่วง แล้วก็แปลงเลขทั้งหมดเป็นเลขฐาน สิบหก จากนั้นก็นำมากลับจากน้อยไปมากค่ะ เป็น บี สาม แปด สาม สี่ สาม และ สี่ ศูนย์ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนี้เราก็สามารถนำคำสั่งต่างๆ ไปใส่ไว้ในโปรแกรมได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือคำสั่งที่เราแปลงกันเมื่อกี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคำสั่งอื่นๆ เรามาดูก่อนค่ะว่าส่วนต่างของโปรแกรมคืออะไร พี ซี กำหนดว่าเราจะรับคำสั่งที่ address ไหน instruction กำหนดว่าตัวไหนคือ อาร์ ดี อาร์ เอส หนึ่ง อาร์ เอส สอง และ immediate ค่ะ เอ แอล ยู ส่วนการคำนวณ comparator ส่วนการเปรียบเทียบ เสร็จแล้วก็จะนำข้อมูลต่างๆ มาเก็บไว้ในช่องสีเหลืองด้านขวาค่ะ คำสั่งอื่นในหน้านี้นะคะ ก็จะมี add i add i ก็คือ add immediate หรือว่าการนำค่าใน เอ็กซ์ ศูนย์ มาบวกกับ ห้า ไปเก็บไว้ใน เอ็กซ์ สาม เอส บี store byte หรือว่าการนำค่าไบต์สุดท้ายของ เอ็กซ์ สาม มาเก็บไว้ใน address ที่มีค่าเท่ากับ เอ็กซ์ สอง S เอ่อ บี จี อี branch getter ก็คือการเช็คว่า เอ็กซ์ สาม มากกว่า เอ็กซ์ ห้า ไหม ถ้ามากกว่าจ้ำกลับไป สิบสอง แต่ถ้าเราใส่ค่าตรงนี้เป็นเลขจำนวนเต็มบวก สิบสอง ก็จ้ำไปข้างหน้า สิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรันกันเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กด animation แล้วก็กดรันค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้ค่าใน เอ็กซ์ สาม กับ เอ็กซ์ ห้า ยังเป็นศูนย์อยู่ พอมารวมกันแล้วเนี่ย เก็บไว้ใน เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สอง ก็จะมีค่าเป็นศูนย์ค่ะ นี่ค่ะ แต่พอเรา add immediate ให้ เอ็กซ์ สาม เท่ากับ ห้า แล้วก็ add immediate ให้ เอ็กซ์ ห้า เท่ากับ สาม ค่ะ ทีนี้เรามา add สองอีกรอบนึง เราก็จะได้ค่าใหม่แล้วค่ะ ได้เป็นว่า ห้า บวกกับ สาม ได้ค่า แปด เก็บไว้ใน สอง ค่ะ เอส บี อันนี้เรานำค่าไบต์สุดท้ายของ สาม มาเก็บไว้ใน address ตรงนี้ค่ะ อันนี้ add immediate ให้ x หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง บี จี อี อันนี้ x สาม เราเป็น ห้า มากกว่า x ห้า ที่เท่ากับ สาม เกิดการ compare ค่ะ True ก็จะทำให้ส่งว่าเด้งกลับไปที่ address ตรงนี้ ไปทำอันนี้ใหม่ ก็สำหรับการทำงานของโปรแกรม emulsiV ในวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับฟังนะคะ